รู้จักกระสือไหม ใช่ ใครๆ ก็รู้จัก ฉันเองก็รู้จัก แบบผูกพันเลยล่ะ คืนนี้ ฉันจะเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องเล่าของหมู่บ้านเล็กๆ ที่ต่างจังหวัด ในสมัยนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ วิถีชีวิตชาวบ้านกับความเชื่อเริ่มขึ้นที่นี่
เพิดพี่ วัวมันร้องอีกแล้ว ฉัน ฉันกลัว
อืม แต่คืนนี้มันร้องดังกว่าทุกคืนเลยนะ พี่จะไปดูสักหน่อย เฮ้ย อะไรวะนั่น
อย่าเสือก กูหิว กูจะกิน
เก่งจริง ตามมาให้ทันนะทุกคน
คุณยาย ระวัง ขอโทษนะคะ คุณยาย คุณยายเจ็บไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกหนูลือ ยายมีอะไรจะให้หนูด้วยนะ ยายว่ามันเหมาะกับหนูลือนะลูก
หนูลือเป็นเด็กที่ยายคำหมอตำแยประจำหมู่บ้าน รับมาเลี้ยงตั้งแต่เกิด พ่อแม่เสียไปตั้งแต่หนูลือเกิดมา ยายคำรักและเอ็นดูหนูลือมาก แต่วันนี้จะเป็นวันที่ชีวิตหนูลือเปลี่ยนไป
เย็นวันนั้นที่บ้านยายคำ หนูลือเห็นกลุ่มชาวบ้าน มากันหลายคนพร้อมอาวุธครบมือ พวกเขามาทำอะไรกัน
หลังจากแอบดูอยู่สักพัก หนูลือก็ได้รู้ว่า ชาวบ้านได้ลงความเห็นว่า ยายคำ คือ กระสือที่สิงอยู่ในหมู่บ้าน แต่ในตอนนั้น ยายคำได้เสียชีวิตไปแล้ว โดยไม่ทราบสาเหตุ และยังไม่พอ ชาวบ้านยังพยายามที่จะขับไล่ให้หนูลือออกไปจากหมู่บ้านอีก
เอาละ เอาละ ทุกคน หนูลือยังเด็ก ไม่ได้รู้เห็นกับสิ่งที่ยายคำทำไปหรอกนะ ฉันเป็นผู้ใหญ่บ้าน ฉันจะรับดูแลหนูลือไว้เอง
เรื่องนี้ฉันได้ยินยายลือเล่าเป็นสิบสิบรอบแล้วล่ะ ยายลือตอนนี้ก็ป่วยไม่ดีขึ้นเลย คนในครอบครัวที่รับเลี้ยงยายลือมา ก็ทยอยจากไปทีละคน จนเหลือยายลือคนเดียว ส่วนฉัน เด็กที่ยายลือของมาเลี้ยง ก็ต้องตอบแทนบุญคุณ ดูแลยายลือให้สมกับที่ยายลือเลี้ยงมา ยาย กินอีกนะคะ จะได้มีแรง แล้วก็หายไวๆด้วย
ยายอิ่มแล้วล่ะ กำไล ยายไม่ค่อยหิวหรอก กำไลมาคอยแต่อยู่กับยาย ไม่ได้ออกไปเจอใครเลย ยายขอโทษนะ
ยาย จุดเทียนไว้ทำไมนะ ยายคะ หลับหรือยังคะ หนูเห็นแสงเทียน ยายจุดไว้เหรอคะ
เออ ยายจุดไว้มองรอบๆตัวเฉยๆ กำไล เดี๋ยวมันก็ดับเอง กำไลไปนอนเถอะนะ
คืนนี้ไปหมายไหนดีวะเพื่อน เฮ้ย กูมีหมายใหม่เว้ย กูไปเห็นมาที่สระหลังวัดป่า ปลาชุมจัดเลยนะมึง ก็ดีสิวะ เราจะได้จับปลาได้เยอะๆ เฮ้ย อะไรวะนั่น มึงเห็นไหมไอ้ช่วง เออว่ะ แสงมันแดงประหลาดประหลาดวูบวูบวาบวาบจังวะ ไปดูเหอะ ใครมาถึงก่อนเราหรือเปล่าวะ ไหนวะ ไม่เห็นเจอใครเลย แล้วแสงแดงๆเมื่อกี้มันอะไรวะ
หากูอยู่เหรอพวกมึง
ไอ้หาวิ่งโว้ย ไอ้ช่วง รอกูด้วยโว้ย
พวพวกฉันเจอมาจริง ๆ นะพ่อผู้ใหญ่ พวกฉันมีสภาพแบบนี้ ก็เพราะผีกระสือยายแก่ที่เจอเมื่อคืน
ไม่ใช่ว่าข้าไม่เชื่อ ก็มีคนมาบอกข้าว่า เจอผีกระสือวนเวียนไปหา โผล่ตรงนั้นที ตรงนี้ที หลายคืนแล้วเหมือนกัน แล้วพวกเอ็งเห็นหน้ามันหรือเปล่าว่าเป็นใคร เคยเห็นในหมู่บ้านเรามาก่อนไหม
พวกฉันไม่ทันได้มองหน้ามันหรอกพ่อผู้ใหญ่ แค่เห็นว่ามันพุ่งมาหา ฉันก็วิ่งป่าราบแล้วว่า
ฮ่า คงต้องได้ใช้ไม้แข็งจัดการ เอาละทุกคน คืนนี้มารวมตัวที่บ้านข้า เราจะตามล่าผีกระสือตัวนี้กัน พวกเรา คืนนี้ข้าขอให้พวกเอ็งทุกคน ช่วยกันตามจับมันให้ได้ ใครมีความคิด มีวิธีดักจับมันยังไง งัดออกมาเลย ข้าขอให้ทุกคนช่วยกัน เพื่อหมู่บ้านของพวกเรา
ลุง ลุงผลไม่ไปรวมตัวกับพวกผู้ใหญ่บ้านเขาเหรอ
ไม่ละ ข้ามีงานต้องไปทำ แล้วเอ็งมาทำอะไรตรงนี้ ไม่กลัวหรือ
ผู้ใหญ่ให้ผมมาทำกับดัก ดักจับผีกระสือนะสิลุง พวกชาวบ้านจะไล่มันมาทางนี้ ผมจะทำกับดักรอจับมัน
พวกเอ็งคิดว่ามันจะยอมให้จับง่ายๆหรือไงกัน
ไม่ได้นะ คืนนี้จะออกไปไม่ได้ ไม่ ข้าไม่ฟังเสียงแก
กูหิว ต่อให้มึงพยายามจะห้ามยังไง กูก็จะไป กูหิว กูจะกิน
พวกมึงทำไมต้องมาวุ่นวายกับกูด้วยวะ
เฮ้ยเฮ้ยพวกเรา มันอยู่นี่ มาช่วยกันจับเร็ว
มันอยู่ทางนี้ มันตกมาจากยอดกอไผ่แล้ว มาช่วยกันล้อมจับมันไว้ เร็วๆเข้าโว้ย
ไม่ทันละ บ้าเอ้ย มันลอยหนีไปอีกแล้ว
ทุกคน ตามมันไป จับมันให้ได้ มึงควรหยุดได้แล้วนางลือ
ไอ้ผล หลีกทางกู มึงจะทำอะไร
พูดด้วยดีๆไม่ได้ ต้องจับมึงแล้ว
ไอ้ผล ปล่อยกูเถอะนะ กูขอร้อง
กูเคยปล่อยมึงครั้งก่อน เมื่อยี่สิบปีก่อน และให้มึงสาบานว่าจะไม่ออกไปทำความเดือดร้อนให้ใครอีก ทำไมมึงยังปล่อยให้ตัวมึงออกมาทำแบบนี้ และกูรู้ กูเป็นสัปเหร่อมาเกือบทั้งชีวิต เพื่อนกูตั้งแต่เด็กๆนางลือ มันตายไปแล้ว นางลือเพื่อนข้า มันตายไปนานแล้ว ตอนนี้มีแค่ผีร้าย สิงร่างมันก็เท่านั้น ทุกคนลงความเห็นให้เผามันซะ เสียงกรีดร้องดังกังวานไปทั่วท้องทุ่ง แว่วเสียงที่ได้ยินในคืนนี้ ทุกคนต่างก็จำไม่มีวันลืม
พ่อผู้ใหญ่ ตอนนี้ทุกคนก็รู้กันหมดแล้วว่า กระสือก็คือยายลือคนในหมู่บ้านเราเอง แต่หลานของยายลือล่ะ พ่อผู้ใหญ่ยังจะให้อยู่ในหมู่บ้านต่อไปอีกเหรอ
อืม เรื่องนี้ข้าเองก็คิดอยู่ เอาเป็นว่าต้องไปที่บ้านยายลือก่อนละกัน เอาละทุกคน รอข้าที่นี่นะ เดี๋ยวข้าเข้าไปคุยเอง กำไลเอ้ย ยายลือแกไปที่ที่ควรไปแล้วนะกำไล ทำใจเถอะนะ
กำไล ขอให้โชคดีนะ ส่วนร่างของยายลือ เดี๋ยวพวกเราจะทำพิธีให้ถูกต้องเอง ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงยายลือแกก็เคยเป็นคนในหมู่บ้านเรา
แล้วฉันจะพูดอะไรได้ ฉันพูดอะไรไม่ออก ทุกคนลงความเห็นให้ฉันออกจากหมู่บ้านไป เพราะไม่ไว้ใจให้ฉันอยู่ที่นี่ แต่ไม่มีใครพูดกับฉันตรงๆ ว่าด้วยสาเหตุอะไร ทุกคนทำเหมือนมีความลับกับฉันไปหมด แต่พวกเขาคงไม่รู้หรอก ว่าฉันก็มีความลับที่พวกเขาไม่รู้เหมือนกัน
แล้วกูจะกลับมา